สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ โอ้โห ยอดนิยมจริงๆครับกับชุด Alpine Hires ครับ ในรถ New Toyota Fortuner คันนี้ครับ กับเซตนี้เลยครับ พระเอกของเราครับ แคม Alpine ในรุ่น PXE R600 ครับแคมที่มี processor ในตัวครับ พร้อมระบบคอมจูนครับ และสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Alpine ครับ ในรุ่น RS65C ครับลำโพงแยกชิ้น Hires อย่างดีครับคู่หน้าครับนี่ครับ มีสัญลักษณ์ Hires ขึ้นที่กล่องเลยครับ และคู่หลังครับลำโพง2ทางของ Alpine ครับ ในรุ่น RS 65.2 ครับลำโพง2ทางติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ มาพร้อมกับ sub box ของ Alpine ครับ ในรุ่น S800 ครับ sub เทพพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับ และคู่หน้าลำโพง Alpine Hires ของเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับ วัสดุเสียงกลางครับ เป็นลอน 5 ชั้นอย่างดีครับ พร้อมกับ Damp Mercury Gold ที่ประตูครับนี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับนี่ครับโครงสร้างเป็นพลาสติกธรรมดาครับ ก้องก้องเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Alpine คู่หลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสวยงามครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตรงนี้ก็ตำแหน่งติด sub Alpine ของเราครับ sub S800 ครับ ติดตั้งซ่อนใต้บอร์ดได้อย่างลงตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วพระเอกของเราครับแฟม processor ของ Alpine ในรุ่น R600 ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสวยงามครับ การเก็บงานสายเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ด้วยระบบคอมจูนครับ แบบกราฟิก EQ ครับ โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ ผ่าน processor ของ Alpine ครับ ในรุ่น R600 ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ สุดๆครับคันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับชุด Alpine Hires ครับ ในรถ New Toyota Fortuner Legender คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ กับชุด Alpine Hires ครับ เล่น Bluetooth Streaming Mode ครับ
Love that takes you higher.
ส่งสัญญาณเสียงแบบ
I will forever
Hires Audio ครับ
be intertwined with you. Where the sun never goes down and time has slowed down. Would it be
โอ้โห
too crazy if we
มิติเสียงสุดยอดครับ
decided to stay forever? Decided to stay forever, forever.
สุดยอดละมุนเสียงใสของ Alpine ครับ ในรุ่น RS 65C ครับ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เครื่องเคาะชัดเจนครับ สุดๆครับชุดนี้ครับ ระบบเสียงแบบ Hires Audio ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมอีกสักเพลงครับ สักครู่เดียว ครับมาฟังกันสักเพลงครับ มาฟังพลังเสียงนักร้องกันบ้างครับ
Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you.
โอ้โห หวานกลมกล่อมครับ
Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be
ชุด Alpine Hires ครับ
close to you.
On the day
ชุดยอดนิยมของเราครับ
angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkled moon dust in your hair and golden starlight in your eyes of blue. And that is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you.
โอเคครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ